ดูทุกวัน
เอามาวันนี้เอาอะไรไหมพี่ญาชิมทองม้วนทำเองไหม
เนี่ยค่ะเอามา ทำเอง
ทำเองนะ
ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แป้งห้าโลใส่กะทิเท่าไหร่
อันนี้คือสูตรของนิดคือแป้งสามถุงอ่าถุงละสี่ร้อยห้าสิบกรัมที่ใส่กะทิสองโล
อ่า
น้ำตาลโลหนึ่ง
น้ำตาลอะไร
น้ำตาลมะพร้าว
อ๋อ
นี่ไม่ใช้น้ำตาลทรายเพราะมันไม่หอม
อ่า
แล้วก็นี่ใส่ไข่สามลูก
อืมแสดงว่าทำเอง
ทำเองค่ะนั่งย่างคนเดียว
อืม
ทำคนเดียว
กล่องอะไร
อยากจะส่งยี่สิบแต่ว่าไม่ทราบมันจะตึงไปไหม เพราะว่าเราอะใช้กะทิ
บ้านเราขายกล่องละยี่สิบ
ใช้กะทิ ใช่ค่ะเห็นแล้วว่าของเนี้ยอันนั้นรสหวานค่ะ
แกะมาชิม อ๋ออันนี้มีรสหวานรสเค็มด้วยเหรอ
รสหวานรสเค็มแล้วก็หวานหยองเค็มหยอง
อ๋อ
แล้วก็มีม้วนตะเกียบ
เดี๋ยวลองอันนี้รสอะไร
รสหวานเอ้ยรสเค็มค่ะ
ทองม้วนบ้านเราเยอะนะ
บ้านบ้านพี่อันนี่ยังไม่เห็นตั้ง
อร่อย
อร่อยนี่อยากให้พี่ญาพูดเองว่าอร่อย
นี่รสอะไร
อันนี้เค็ม
อร่อยทานเนี่ยอันนี้อร่อยมากอร่อยอืมเนี่ยอร่อยอร่อยพอดีเลยกำลังดีเลยไม่ติเลยอันนี้อร่อยมากอร่อยอะไรนะ
ไม่ใช่นิชาพัฒน์เลย
ทองม้วนเนี่ยมาเยอะมาก
เห็นค่ะดูอยู่
อืมอันนี้รสอะไร
อันนี้หวานค่ะนะ
อร่อย
อันนี้เป็นหวานหยองเค็มหยองแกะหมดเลย
ลองน้อยกว่าเจ้านู้น
อันนี้ร้อยยี่สิบกรัม
เจ้านู้นได้เยอะกว่า
ร้อยยี่สิบกรัม
เจ้านู้นได้เยอะกว่าอันนี้รสอะไร
ว่าอ่าเค็มหยอง
อืม
หน้าตาน่ากิน
อืมอร่อย
เค็มหยองจะเป็นอะไรที่เข้ากับนั่น
อร่อย
ลูกค้าจะชอบกินเค็มหยองมากกว่า
อร่อยมากอืมเข้าใจเอามาทำไส้มันนะเนาะ
จริงๆนะมีความคิดได้เลยแบบเอาน้ำพริกใส่ทำไส้
พริกเผาดิ
ใช่ค่ะน้ำพริกเผาของพี่ยานี่แหละน้ำพริกเผาพี่ญานี่นิดมีความคิดอย่างนั้น
เอาน้ำพริกเผาเราไป ไปลองเอาน้ำพริกเผาไปใส่ดูอร่อย
เนี่ยยังมีความคิดอยู่ว่าจะเอาน้ำพริกเผาพี่ญาเนี่ยไปใส่อันตัน
อร่อยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอืม
เล่นเอาถุงเอามีดตรงนั้นกรีด
อืมอร่อยหมูหยองซื้อโลอะไร
อ่าร้อยห้าสิบห้าบาท
แพงบ้านเราโลละร้อยยี่สิบ
จริงเหรอเอา
อันนี้ออกเค็มไปนิดนึงหมูหยองรสเค็มได้รสนะ
หมายถึงแป้งใช่ไหมคะ
หมูหยอง
อ๋องั้นนี่ซื้อหมูหยองพี่ญาดีกว่าร้อยยี่สิบอะ
แต่อร่อยอ่ะอร่อย
ซื้อหมูหยองพี่ญาดีกว่าร้อยยี่สิบ
อืมอร่อย
อันนี้หวานหยอง
อร่อยแล้ว
อ่ะอันนี้ตะเกียบอันนี้อร่อยมาก
อย่าอ้วน อร่อยแล้วผ่าน
อันนี้อร่อย
มันผ่านแล้ว
<laughs>